สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับเบิดสุขทุกคนกับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาคลิปดี อยู่กับ ทีมงานผู้เฒ่าซิ่งคือเก่าเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้มาแต่เจ้า สี่สิบ คันเดียวฮะ มื้อนี้บ่พอพอบ่ซิ่งในลูกว่าซั่นว่า ไปแบบเนิบๆครับผม นี่ เออเสียงทอนี่เป็นเอกลักษณ์ครับเสี่ยธงคนน้อยใจใหญ่มาท่าน นี่ฝาลอตเตอรี่แต่ง ว่าเป็นผลแล้ววะแหงหู้หลายเขาแหงเกิดดี โอ้ปั่นเนียนของเราอยู่ตัวละไทยเวโดนเติมมาดิครับ ฝนตกใส่ หลายเถื่อละ ดีเก่านะครับ มื้อนี้กะบ่จวดบ่จาดปานใดแล้วว่าเดี๋ยวถามหมู่ซะก่อนว่าท่านนะฮะเพราะว่าธงนี่มาไถกันสองคันครับ กะปั่นเลนทาครับผม ถาหมู่มาคันนานมาพ่อใส่แล้วอีหลีเลยแล้วว่าท่าน มองได้ไถน้ำกันก็ต้องปั้นน้ำกันครับ เออเสียงทอแล้วนี่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ย ถ้าตาดขึ้นวัดได้นี่ต้องเป็นเท่านี้ละ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เออ สายดึงดับเล่าสมอง คือจังแดงแดง เออเป็นอหย่าง รถเรามันรถสิ่งเด้รถสร้างเด้เราวะ โอ้หน้า สามเหลี่ยมครับ ต้องปั้นหาส่งเอาเอง ฮะหน้าใกล้ทางตัวนี้มีเสาไฟ ปวด สเต็ปยำแมงซ่อนด้วยกันนี่ก็ได้ ว่าง เหยียบ อ่านอีพอ เออ หญ้าฟูกับน้ำก้นด้วยกันหลายหลายหญ้าก็ได้ตอนไทยนี่คากอีหลีเด้ครับหญ้า เอา สูตรปั้นนี่ก็สูตรไผสูตรมั่นครับผม โอ้ไปซ้ำนี่พอดีครับ เมื่อนั้นเราเหยียบว่าแม่นรอบสิตัดแม่เราปั้นหน้าตมโอ้ย เมื่อนั้นติดธุระครับว่าได้ถ่ายโอ้เสียงว่ามันคอปเตอร์ลงเนาะ ทะลุมิติไปเลยล่ะเสียงทอน ดังดีปขนาดเลยครับ ปวด วิทย์พอดีตัวนี้ เออ อ่ะ จังหวะใดจังหวะเราสิสิ่ง อ่ะ สงสัยดึงสิดึงเก็บอันนี้ครับ อ่าเสาไฟนี่ฮะ โอ้เนียนเลยบาน เนียนกริบ หน้าสามเหลี่ยมเนี่ยนี่ต้อง แท่งงานไปเลยเลยครับผมนี่ ถ้าแท่งไล่ขวางนี่มันดน <laughs> แรงแท่งไปคือเล่านี่ก็แล้วไหวดีนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายนะฮะ สวัสดีครับผม